เลยตั้งใจเรียนหนังสือจบปริญญาโท
โอ้โห
บัดนี้ทำงานแล้ว
มานั่งกรรมฐาน10 วันได้ปัญญากลับไป
แล้วก็สามี
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ว่า ภรรยาไม่ด่าสามีต่อไป
เจ้าค่ะ
เนี่ยเพราะกรรมฐาน เขาร้ายมาอย่าร้ายตอบ
โอ้นี่ขอปิดท้ายช่วงแรกด้วยแล้วกันตรงนี้นะคะว่าร้ายมา
เขาร้ายมาอย่าร้ายตอบ
อย่าร้ายตอบนะคะ
เขาไม่ดีมาจงเอาความดีไปแก้ไข
เจ้าค่ะเดี๋ยวฟังจำไว้
คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ คนพูดเหลวไหลเอาความจริงใจเข้าไปสนทนา
อ๋อนี่หลักการ
เนี่ยตรงนี้เป็นการแก้
เดี๋ยวกลับมาสนทนาธรรมกันต่อกับพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อจรัญกันนะคะที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการช่วยคิดช่วยทำกันต่อดิฉันยังคงอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญนะคะแห่งวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะซึ่งเรากำลังดิฉันขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านผู้ชมสนทนาธรรมกับหลวงพ่อจรัญอยู่ด้วยเหมือนกันกับพระเดชพระคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะเจ้าค่ะเมื่อสักครู่พระเดชพระคุณทิ้งท้ายเอาไว้เรื่องของคำพูดการสร้างเสน่ห์ให้คนเนี่ยนอกจากมีปัญญาคือการมีปัญญานี่เป็นสิ่งสำคัญแล้วการใช้คำพูดให้พูดดีพูดหวานพูดเพราะไว้นี่นะเจ้าค่ะสามารถแก้ปัญหาครอบครัวได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
แก้ได้แน่นอนเนี่ย
เจ้าค่ะ
พูดดีเข้าใจง่ายพูดร้ายเข้าใจยาก
เจ้าค่ะ
แก้ปัญหาครอบครัวก็คนที่มีปัญญามีสติดีแล้ว พ่อแม่สร้างความดีไว้ให้กับลูก
เจ้าค่ะ
ทำถูกไว้ให้กับหลาน รักให้ถูกวิธีทำความดีให้ลูกดู
ต้องให้ลูกดู
ทำความดีให้ลูกดูด้วยทำแบบให้ลูกดู
ต้องทำให้ เจ้าค่ะ
คนที่มันไม่มีปัญญามันไม่มีสติเนี่ยมันไม่ทำให้ลูกดูหรอก ทำแต่ความเสียหายให้ลูกดู
เจ้าค่ะ
ให้ลูกเสียหายไปเปล่าๆไม่เกิด
เจ้าค่ะ
ประโยชน์
เจ้าค่ะท่านเจ้าค่ะพูดถึงเรื่องคำพูดนะเจ้าค่ะบางสมัยนี้เนี่ยมีคนพูดเยอะคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงแล้วเจ้าค่ะ
เราเชื่อได้ยังไงเล่าเราก็ต้องดูก่อนเราก็ต้องมีปัญญา
เจ้าค่ะ
คิดหนอก่อนว่าไอ้เนี่ยพูดโกหกหรือเปล่าเนี่ย เราก็รู้แล้วรู้ โกหกแล้วคนเราเดี๋ยวนี้ ในกรุงเทพเดี๋ยวนี้ ดูสิ เรื่องราวไม่เป็นเรื่องเป็นราว
เจ้าค่ะ
คือคนไร้ปัญญา ขาดเหตุขาดผลไม่ได้ก็ช่างขึ้นมาดูไม่ใช่เอาทูขึ้นมาช่าง ขาดสติปัญญาไร้เหตุไร้ผล มากมายคนที่อิจฉาริษยาเนี่ย คืออย่างนี้ ไม่มีสติไม่มีปัญญา เป็นสาเหตุทำให้แตกแยกความสามัคคี
อืม
เป็นอุปสรรคในการประสานงานที่ดี
เจ้าค่ะ
ขาดขวัญกำลังใจต่อผู้ปฏิบัติงาน
อืม
สี่ อิจฉาริษยาเนี่ย
อืมเป็นตัวบ่อนทำลาย
เป็นการทำให้เกิดศัตรูสร้างศัตรูให้แก่ตัวเอง
ความสุขเจ้าค่ะ อ
สร้างศัตรูให้ตัวเอง
ืม
ห้าขาดความจริงใจต่อเพื่อนร่วมงาน
เจ้าค่ะ
เนี่ยคนไร้ปัญญาทั้งนั้นคนไม่มีปัญญาคนไม่มีเหตุมีผล แล้วก็ไม่มีไอ้คำว่าทำบุญทำบุญได้บุญเนี่ย
อืม
เราไม่เชื่อแล้ว ทำบุญได้บาปเยอะแยะไป
อ๋อจริงเหรอเจ้าค่ะคือว่าเวลาถวายสังฆทานถวายอะไรไปเราก็คิดว่าเราได้บุญแล้วนะเจ้าค่ะ
ทำบุญได้บาปเยอะแยะไป ทำบุญเอาหน้า
ทำบุญเอาหน้า
ทำบุญเอาหน้าเยอะแยะไปไปเชื่อหมอดู เดี๋ยวนี้หมอดูก็รวย เชื่อหมอดูรวยรวย
เจ้าค่ะแล้วทำบุญยังไงถึงจะได้บุญแล้วเจ้าค่ะ
ทำบุญไม่สู้ที่เรามีปัญญาสติปัญญาไม่ได้ เนี่ยบุญแท้ อย่าบุญที่มาทำเนี่ยเป็นบุญธรรมดา
อืม เจ้าค่ะ
เป็นบุญธรรมดา ถ้าบุญแท้เราต้องมีกรรมฐานมีสติสัมปชัญญะ
เจ้าค่ะ ต้องมีกรรมฐาน ต้องปฏิบัติด้วย
ต้องปฏิบัติ
เจ้าค่ะ
ถ้าไม่ปฏิบัติไม่เกิดประโยชน์ส่วนผลจะประการใด
ค่ะเวลาผ่านไปรวดเร็วอ้าวจบช่วงที่2อีกแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายกันต่อยังอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ เอาละค่ะกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการช่วยคิดช่วยทำยังคงอยู่ที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะยังสนทนาเรียนสนทนาธรรมกันกับท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญอยู่นะคะหลวงพ่อเจ้าขาในช่วงสุดท้ายนี้มีคำถามหนึ่งอาจจะเป็นคำถามที่ต้องใช้เวลาตอบนานแต่หนูเชื่อว่าหลวงพ่อจะพอตอบให้พวกเราเข้าใจกระจ่างได้บ้างบุญกับกรรมมีจริงไหมเจ้าคะ
ไหน
บุญกับกรรมมีจริงไหมเจ้าคะ
บุญกับกรรม
บุญกับกรรมเนี่ยเจ้าค่ะ
มีจริงบุญเนี่ยคือความสุข
ความสุข
แต่กรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำกรรมเนี่ยแปลว่าการกระทำทำดีทำชั่วอยู่ที่การกระทำทำดีก็เรียกว่ากรรมดีทำชั่วก็เรียกว่ากรรมชั่ว
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อย่างมีอย่างนี้และอย่างหนึ่งก็คือว่า คนเราเนี่ย ต้องมีความขยันหมั่นเพียรในตัวเองต้องมีสติปัญญาต้องขยันทุกคน
เจ้าค่ะ
คนที่ไร้สติปัญญาจะขี้เกียจทุกคน ขี้เกียจไม่เอาเรื่องเอาราว
เคยมีภาษิตจีนเขาบอกว่า คนขยันแต่โง่นี่ต้องกำจัดทิ้งจริงหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่ใช่ คนขยันแต่โง่ มีนิทานอยู่
เจ้าค่ะ
ขยันขยันทำได้เรื่องที่เสียหาย แต่มันโง่มันไม่รู้ตัว
เจ้าค่ะ
โง่มันไม่รู้ตัว คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าคนเราเนี่ย ต้องเป็นผู้นำตัวเอง ต้องเป็นผู้นำตัวเองจะไปเอาคนอื่นเข้ามานำเราไม่ได้ และคุณธรรมของผู้นำก็มีคืออย่างนี้คือมีความรับผิดชอบสูง
อืม เจ้าค่ะ
สองมีความสุภาพสมบูรณ์ต้องอ่อนโยนอ่อนหวาน
เจ้าค่ะ
สามมีความจริงใจและบริสุทธิ์ใจต่อหน้าที่และสังคม
เจ้าค่ะ
สี่มีความเสมอต้นเสมอปลาย
อืม
ห้ามีความเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันระหว่างเพื่อนร่วมงานเด็กและผู้ใหญ่
เจ้าค่ะ
หกมีความสุขุมรอบคอบในภารกิจทั่วไป
เจ้าค่ะ
เจ็ดสามารถแก้ไขคลี่คลายแก้ปัญหาชีวิตและปัญหาสังคม เหตุขึ้นเฉพาะหน้าสถานการณ์ปัจจุบันได้ทันท่วงที
เจ้าค่ะ
ประกอบด้วยเมตตาธรรมต่อหน้ารับหลังในสังคมของเรา
อืม
ขยันหมั่นเพียรเฉพาะในสิ่งที่เรียกว่าการงาน
เจ้าค่ะ
ไม่ประมาทมีปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์จัดงานจัดด่านดีเรียบร้อยขอเจริญพรอย่างนี้
เจ้าค่ะ อ๋อนี่คือภาวะผู้นำนะเจ้าค่ะ
เป็นรับผู้นำ
เจ้าค่ะ
และผู้นำต้องมีอีกข้อหนึ่ง ขยันเอาการ ต้องงานสะอาดฉลาดรอบคอบชอบระวังตั้งใจให้ตรง ทรงศีลธรรมนำทางให้ถูก8ปลูกสติ9ดำริชอบ
อืม
สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ต้องใช้เจ้าค่ะ
สุดท้ายแล้วนี่ดำริชอบ9ข้อแปลว่า9อย่าง
เจ้าค่ะ
คนที่เรา มีสติปัญญานะต้องก้าวหน้า
อ่า
แต่คนไม่มีสติปัญญาเนี่ยก้าวหลัง ก้าวหลังก้าวหลังต่อไป
<laughs> ถอยถอย ถอยอย่างเดียวเจ้าค่ะ
ก้าวหลังต่อไป
เจ้าค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาด้วย
เจ้าค่ะ
แก่ท่านสาธุชนทั่วไป คนเราอยากจะดีมีปัญญาแล้วต้องเจริญพระกรรมฐาน คนอยากดีมีปัญญาไม่ทะเลาะกัน บ้านเดียวกันก็ไม่ทะเลาะกัน พูดดีเป็นเงินเป็นทองพูดไม่ดีเสียข้าวเสียของไม่สมความปรารถนาทุกประการเพราะคนเราเนี่ย ต้องมีความมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาด้วยตนเองไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นแต่ประการใด เหมือนมีมือเนี่ยจริงต่อการงานจริงต่อหน้าที่ จริงต่อวาจาจริงต่อบุคคลจริงต่อความดี นี่เนี่ย ภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิปัญญา แก้ไขปัญหาได้สมปรารถนาทุกประการ
อ
ก็ขออืนุโมทนาสาธุการแก่ท่านทั้งหลายด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ทุกท่าน
ม
ผู้ชมรายการนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญและจงเจริญด้วย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินึกคิดสิ่งใดประการใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยการทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทิญ
สาธุเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรทุกท่าน
สาธุเจ้าค่ะขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเจ้าค่ะที่ให้ศีลให้พรแล้วก็ให้แนวทางในการแก้ปัญหาแก้ความทุกข์ความร้อนใจให้กับประชาชนแล้วก็แฟนๆรายการช่วยคิดช่วยทำด้วยเจ้าค่ะนี้กราบนมัสการลาพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญนะเจ้าค่ะ เอาละค่ะถือว่าเป็นของขวัญต้นสัปดาห์ให้กับท่านผู้ชมแฟนๆรายการช่วยคิดช่วยทำก็แล้วกันนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการช่วยคิดช่วยทำพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่เช้าวันอังคารคุณวสันต์ดูซิว่าจะมีอะไรมาฝากดีๆกันบ้างนะคะไม่ได้พบกันนานแล้ววันนี้ดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ